ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้เราก็อยู่ในเกมร้านหม้อไฟแห่งความสุขอีกเช่นเคยนะครับ โอเค วันนี้ผมก็จะมาทำการอัปเดตนะครับ ร้านค้าของผมนะครับ ก็ร้านต้มแมวอีกเช่นเคยนะครับ โอเค ซึ่งวันนี้นะครับเป็นวันที่พิเศษนะครับ คือตอนนี้ผมกำลังจะ อัปเดตร้านเป็นร้านเงินสามดาวนั่นเองนะครับ ซึ่งมันก็ เหลืออีกนิดนึงนะครับ ก็จะสุดแล้วนะครับเหลืออีกติ่งเดียวนะครับ เดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะครับ โอเค มันก็จะเป็นคะแนนของอ่า ทางด้านคะแนนของการบริการนะครับ ก็ได้มา หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ นะครับ เต็ม หนึ่งพันหกร้อย นะครับ ก็ขาดอีก สิบ แต้มคะแนนบริการนั่นเองนะครับ ผมก็จะอยู่ที่แรง เงินสามดาวนะครับ ซึ่งผมก็ไม่ค่อยได้เล่นอะไรมากมายนะครับ ก็ติดเรียนอะไรด้วยนะครับนะครับ โอเค แล้วก็วันนี้นะครับ ผมก็จะมาทำการอัปเดตร้านนะครับ ด้วยเงิน ห้า ล้านของผมนะครับ ที่ผมทำการเปิดร้านแล้วก็เก็บมานะครับ แล้วก็วันนี้นะครับ ผมก็คิดว่าจะทำการอ่า อัปเกรดทางด้านของอ่าถ่วงการแสดงนะครับ ซึ่งผมก็ไม่ได้อัปเกรดมานานแล้วนะครับ ซึ่งของแต่ละอย่างในนี้ผมบอกเลยนะครับ ว่าแม่งโคตรแพงนะครับ แพงสัสๆนะครับ โอเค อันดับแรกผมก็คิดว่าผมจะเพิ่มอ่า อัพดาวผมก่อนนะครับ ให้เป็นเงินสามดาวนะครับ ก็ มาอัพที่คะแนนบริการครับ ก็หาพนักงานก่อนนะครับ ว่าจะอัพคนไหนดี โอเค ผมเลือกเป็นคนนี้ละกันนะครับ เป็นผู้เตรียมอาหารนะครับ โอเค อีกคนนึงนะครับ ก็หาก่อนนะครับ โอเคว่าจะเอาคนนี้นะครับ น้องหลิวก็ โอเคครับ อัพไปแล้วก็ ในที่สุดผมก็อยู่ที่เงินสามดาวนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ ตำราฝึกอบรมแล้วก็หมดแล้วนะครับ ต่อไปแล้วก็มาดูแลร้านอาหารของเรานะครับ ก็ทำการรับแขกรับอะไรดีๆนะครับ โอเค ลูกค้าก็เข้าเรื่อยๆนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็เพิ่งเปิดร้านนะครับ ก็เปิดพร้อมกับคุณผู้ชมที่เข้ามาดูนี่แหละครับ ก็ลูกค้าถือว่าเยอะใช้ได้นะครับ ผมคิดว่ามันมืดไปนะครับ ผมก็จะเปลี่ยนพื้นให้มันเป็นกลางวันนะครับ มันก็จะดูสว่างขึ้นมานิดนึงนะครับ วันนี้แหละเยอะเลย พื้นเสร็จแล้วนะครับ ก็แวะเข้ามาดูพนักงานหน่อยนะครับ เผื่อมีใครแอบงีบแอบหลับแอบอู้นะครับ แล้วก็มีลูกค้ามาซื้อพริกนะครับ แต่ว่าผมไม่มีเนาะ โอเคก็ทิ้งไว้นี่แหละ โอเค ผมมาดูที่ถ่วงการแสดงก่อนนะครับ ผมคิดว่า ผมน่าจะอัพได้เลยนะครับ ตังก็มีอยู่ห้าล้านนะ แต่ผมว่ามันไม่น่าจะหมดนะครับ เดี๋ยวก็จะไล่อัพไปเรื่อยๆนะครับ ได้แค่ไหนก็เอาแค่นั้นนะครับ ก็มาอัพเป็นฉากหลังก่อนนะครับ ก็ อัพไปเรื่อยๆครับ แล้วผมก็จะหาอัพอีกนะครับ เดี๋ยวเลื่อนดูก่อนนะ โต๊ะเอาไว้ทีหลังนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวขอเลื่อนดูก่อน มีอะไรน่าอัพบ้าง อันนี้ยังอัพไม่ได้ โอเค มีอะไรบ้างนะ เจอแล้วผมก็จะอัพเป็นฉากกั้นที่หนึ่งนะครับ อัพมันเป็นสีเทานะครับ เป็นกำแพงสีเทาสวยเลยนะครับ ก็เลื่อนๆดูนะครับ โต๊ะเอาไว้ทีหลังนะ ผมก็จะไม่เรียกอัพโต๊ะนะครับ ก็จะอัพ อ่า องค์ประกอบโดยรวมก่อนนะครับ อะไรที่หลักๆนะครับ ก็จะอัพเป็น อ่า เขาเรียกอะไรวะ ร้านศูนย์กลางเหรอ <laughs> เออ รั้วศูนย์กลางเนาะ เออ แล้วก็เรียกผิด ก็อัพสุดไปแล้วนะครับ ก็จะมาที่ อ่า บ่อดอกบัวอะไรสักอย่างนะครับ <laughs> ผมก็ไม่รู้ ก็อัพไปครับ อัพจนสุดนะ ผมคิดว่าน่าจะสุดอยู่ โอเค สุดแล้วนะครับ แล้วก็เหลือตังค์ประมาณล้านกว่านะครับ ก็มาเลยอัพตรงนี้นะครับ ตรง อ่า ภูเขาบัวอะไรสักอย่างนะครับ เรียกไม่ถูกว่ะ โอเค ก็อัพได้แค่นี้นะครับ ตังค์ก็หมดก่อนแล้ว ก็จะอัพมาก็จะได้ประมาณนี้นะครับ ก็เลื่อนให้ทุกคนดูเอานะครับ ว่าได้ประมาณไหนนะครับ ที่ผมอัพมาทั้งหมดนะครับ ก็ถือว่าองค์ประกอบโดยรวมก็เกือบครบแล้วนะครับ ใช้คำว่าเกือบนะครับ ประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ สำหรับ อ่า ทางด้านของโถงการแสดงนะครับ โอเค ผมก็คิดว่าผมจะมา อ่า แลกค่าสิบเอ็ดของผมนะครับ เป็นตังค์นะครับ ผมก็คิดว่าจะเอามาอัพ อ่า ห้องส่วนตัวนะครับ เพราะว่าผมก็อัพค้างไว้เยอะนะครับ ยังไม่ได้อัพสุดนะ ผมก็ขอเลื่อนดูก่อนนะครับ ว่าจะอัพเป็น อ่า ห้องส่วนตัวหมายเลขอะไรนะครับ ผมคิดว่าน่าจะอัพเป็นห้องส่วนตัวอันที่สามนะครับ เพราะว่ามันเหลือค่อนข้างเยอะนะครับ กว่าจะอัพครบนะครับ ก็จะอัพเป็นพรมก่อนนะครับ ก็อัพพรมไปครับ แล้วก็มาที่โซฟานะครับ ก็อัพไปนะครับ อัพไปอีกนะครับ โซฟา แล้วก็มาที่อะไรวะ ผมเรียกไม่ถูกอ่ะ ก็ดูเอากันฮะ <laughs> ผมก็เรียกไม่ถูกเหมือนกัน โอเค ตอนนี้ตังผมก็หมดเรียบร้อยนะครับ หมดตูดเลยนะครับ อ่า โอเค ทุกคนเห็นอันนี้ป่ะครับ ที่ผมกดเนี่ย มันเป็นอัปเดตใหม่นะครับ ไอตัวเมื่อกี้ เดี๋ยวผมกดให้ดูใหม่นะครับ ไอตัวเนี้ย โอเค มันอัปเดตใหม่นะครับ เพิ่งเข้ามานะครับ ประมาณว่ามันเป็นของขวัญนะครับ ของการเติมเงินนะครับ ไม่ใช่ของขวัญนี่ เป็นโปรโมชั่นนะครับ ของการเติมเงินนะครับ ก็มาที่เพชรนะครับ ทุกคนเห็นนี่ปะ ปกติการรับโฆษณาแต่ก่อนมันจะไม่จำกัดนะครับ แต่ตอนนี้หลังอัปเดตมันก็จะจำกัดนะครับ สี่สิบ ครั้งนะครับ ต่อวันนะครับ แต่ว่าสิ่งที่ทำได้เหมือนเดิมนะครับ ก็คือ การรีหน้าร้านค้าไอเทมนะครับ เพื่อที่เราจะหา ไอเทมใหม่ๆนะครับ ที่เรายังไม่มีนะครับ หรือว่าที่เราต้องการนะครับ ในการใช้ตังเขียวซื้อนะครับ หรือว่าจะเป็นเพชรนะครับ ก็ยังสามารถทำได้เหมือนเดิมนะครับ โอเค ผมก็จะทำให้ดูนะครับ ว่ามันยังสามารถทำได้นะครับ เห็นไหมทุกคน เห็นปะ มันก็สามารถรีหน้าได้เหมือนเดิมนะครับ โอเค ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กด กระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของผมนะครับ